โอ้เก่งจัง จะได้ไปนั่นหรอสิ อาหารเราเวฟเอา ตา เก็บ จ้ายังขอบคุณค่ะหรือยังน้องเพชรยังไม่ขอบคุณเลยน้องเพชรขอบคุณก่อน พูดโอ้คนเต้นคนเต้นนี่เต้นเต้นนี่เต้น ตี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 คุณแม่ว่าตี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  อะไรลูกตัดเล็บ ตัดเล็บ เอ้า วันนี้หนูยังไม่ได้ดาวเลยหนูขอดาวก่อนสิหนูขอดาวให้ยายยังไงหนูขอดาวสิหนูขอดาว ขอดาว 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 ขอดาวให้น้องเพชรหน่อย มาแล้วมาแล้วน่ะเต้นเมลอนน่ะขอดาวให้น้องเพชรหน่อยหนูจะกลับ หนูพูดสิขอดาว ขอดาว ขอดาวให้หนูหน่อย อุ้ยมาแล้ว60 ดวงขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะอุ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณเฉยๆลูกขอบคุณเฉยๆขอบคุณค่ะ มา มาแล้ว มาแล้วปาร์ตี้ดาวกันเลย มีอะไรบ้างอ่ะ เฮ้ยมีคนอยู่ข้างนอก อุ้ยขอบคุณค่ะโน่นไงโน่นไงขอดาวพูดสิลูกขอดาว
ขอดาว
เฮ้ยเก่งจังเลย หนูมาขอดาวขอดาว
มา
มา ขอดาว มามามาหน่อย โอ้ย ไป
ไป
จะไปจะไปอย่างหว่า อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าเพื่อนนี่สิว่า เพื่อนนี่สิมักเว้าสระอาหยังว่าหยังบ้า หยังว่า ไหน ตัดเล็บให้ยายอ่ะตัดเล็บให้ยายหน่อยโอ้ยไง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 ไอ้ ตึกหมูหมูหมู หมูอุดอุด หมู หมู ตัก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  ในพี่พลอยพูดขอดาวสิ ขอดาว ขอดาว พูดก่อน พูดเหมือนพี่น้องเพชรพูดเมื่อกี้เนี่ย ขอดาว ขอดาว พูดก่อน ขอดาว เพื่อนเพื่อนเพื่อนนะเอก <laughs> ขอดาว อุ้ยนั่นหมู หมูมา โอ้ยหมูสองตัว อุดอู ไว้ ไว้ มีหมูสองตัว โอ้ยเนาะ โทรศัพท์ข่อยนี่บ่มีหม่องไว้หรอก แผนกนี่แหละ แผนกเดียวนี่แหละ ตอนนี้เพิ่นมักอันนั้น เพิ่นมักตีโทรศัพท์ยาย เนี่ย ยักษ์ไก่ ยักษ์ไก่